แต่ตรงกลางนี่ฮิโรชิเหมือนจะเล่นดีขึ้นนะครับคุมโซนนะครับได้ปุ๊บเอามากองไว้หลังบ้านนะครับไม่เอาศพออกเปล่าครับคุณดูหัวหมีสิครับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยครับหาจุดยิงแบบได้ดีมากเลยครับโอ้โหไม่เอาศพออกนี่ยากเลยนะครับ
ครับผม เห็นฮะ ซอมบี้นะคุณต๊อด ไม่แน่เลยฮะอันนี้
ทางด้านฮิโรชิจะเปิดรถเปิดไม่ได้เสีย timing นะครับ
พี่อยากดู อยากฟัง
อะไรนะพี่
หูย
โอเคครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับทางด้านฮิโรชิ fight ตรงกลางตอนนี้ลงหมดทุกคนเลยนะครับจะมีปืนอยู่3คันนะครับทางด้านฮิโรชิที่ปล่อยให้เล่นนะครับบนรถ ส่วน EMP เราไม่สามารถมองได้นะครับว่าวางตรงไหนไปบ้างเอามีคนวาง EMP ไป2คนแล้วครับทางด้านฮิโรชิวางไว้ทั้ง 2ครับ
เฮ้ย ไฟกลางโซนมันมาก
อุ้ยแต่ตรงกลางนี่ฮิโรชิเหมือนจะเล่นดีขึ้นนะครับคุมโซนนะครับได้ปุ๊บเอามากองไว้หลังบ้านนะครับไม่เอาศพออกโอเคครับทางด้าน โอเวอร์เหมือนมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
มีปืนคุมด้านหลัง
โอเวอร์เหมือนมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอุ้ยคุณเปาครับคุณดูหัวหมีสิครับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยครับหาจุดยิงแบบได้ดีมากเลยครับส่วนรถประมูลก็ทำเลยก็ดีครับ
ครับผม เห็นฮะ
เห็นไหม อุ้ยทางด้าน
เขาใส่หัวหมีกันทั้งหมดเลยฮะต๊อดติฮะ
โอ้ผู้หญิงครับผู้หญิงขวามือเห็นไหมครับเห็นผู้หญิงขวามือไหมครับที่ยิงอยู่เห็นไหมครับสายฟ้าวิ่งมาหวดลูกนี้ไม่เข้าโอเคจะซ้ำร้อย
แต่ว่าศพหลังบ้านมา เห็นครับ ครับผมอ๋อเห็นแล้วฮะ หลังบ้านเขาเนี่ยฮะ แต่ว่าเขาเริ่มอุ้มติดเขาเริ่มเอาศพกลับตรงกลางครับคุณต๊อดติครับ
อุ้ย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 ดูทางซ้ายหลังหนะครับ
โอ้เอาดู
ดูหลังบ้านหน่อยดูหลังบ้านหน่อย
ดูฮิโรชิดิ
สังขยัง
หลังบ้านอะศพเต็มเลย
คุณต๊อดครับผมว่าเกมนี้มีอาจจะเปลี่ยนเอ๊ะแต่
ไม่ ฮิโรชิชนะเนี่ย
ไม่เปลี่ยนครับดูหัวหมีคือตัวแปรครับที่เป็นผู้หญิงมีตัวแปรคือผู้หญิง
ยังตอบ คุณต๊อดติฮะเขา
เออ
ครับ
ไล่ไปชุบกันข้างหลังบ้านฮะทางขวาทางขวาฮะ
ก็นั่นแหละก็กูบอกแล้วฮิโรชิชนะ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
ฮะ
โอ้ชุดโอ้ยชุบมาขึ้น3คนเลยครับ ชุบทีเดียวพร้อมกัน
แต่ทยอยขึ้นเป็นซอมบี้นะคุณต๊อด
โอ้โหไม่เอาศพออกนี่ยากเลยนะครับ
ไม่แน่เลยฮะอันนี้
ทางด้านฮิโรชิจะเปิดรถเปิดไม่ได้เสีย
โอ้
timing นะครับเอาไปไกลขนาดนั้น
โอ้โห อุ้ย
อุ้ยโอ้ยดำ
อุ้ย
ดูฮิโร
ดูดำ
เมื่อกี
ชิดิ
้
ถ้าสายฟ้าตายนี่ตัวเปลี่ยนเกมอุ้ยเพื่อนตายสายฟ้าเอาศพไปแล้ว
ดับไม่
โอ้โห
อ้าวเพื่อนอุ้มศพกลับมาหรือเปล่า
โดนละ
อุ้ย
โอ้ยตอดเขาขึ้นมาได้ว่ะ
ดูตรงกลางครับกลับมากลืนได้ผมบอกแล้วครับคือ
โดนแกแล้ว
อืม
ฮิโรชิโหดไหมโหดครับเมื่อกี้
ครับครับ
เหมือนกลืนไปแล้ว สีดำแทบไม่มีแล้วแต่ติดที่ว่าไม่เอาศพออกห่วงแต่เล่น
ห่วงบัฟ
ดูคุณดูเห็นตรงหินไหมครับ
สายฟ้าตายแล้วฮะ
เห็นตรงหินไหม ฮิโรชิตายตรงนี้ไม่มีใครสังเกตเลย
ครับผม
เห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูหลังบ้านโอเวอร์ครับหลังบ้านโอเวอร์ดูซ้ายมือตรงริมทะเลทรายฝั่งซ้ายครับ
เฮียน่าจะทันเหรอ
เห็นไหม โอเวอร์น่าจะคุมโซนได้ครับ เรียบร้อยครับชุบเพื่อน ยิงบนรถ โอเคสวยครับ
อันนี้มันแยกเล่นไง
ใช่ใช่
อุ้ยเห็นแล้วเอาศพออกไฟไม่ได้ด้วย
อันนี้ โอเวอร์น่าจะได้อันนี้มีฮิโรชิตัวนึง
เอาศพออกไฟไม่ได้ใช่ครับ แต่นู่นดูโอเวอร์ครับโอเวอร์ตายอยู่ในพุ่มไม่มีใครเห็นเลยนะครับ3
อุ้ยตอดไอ้ตอด
คน
มึงดูไฟกลางดิ
ทำไมพี่
ฮิโรชินะ
โอ้ผมมองว่ายังเป็นโอเวอร์อ่ะเพราะเขาไม่เอาศพออกเนี่ยเห็นไหมเอาศพออกเพื่อนตามได้
อ๋อไม่ตัวปืนอยู่หลัง
ใช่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 
ไว้อย่างนานเนี่ยไอ้เหี้ยภาพ
นี่มัน
มันเริ่มกระจายแล้ว
แม่ง
ดูข้างหลังดิข้างหลังเนี่ยเห็นไหมขึ้นมา4
50-50 ว่ะ
คนแล้วนะเดี๋ยวเขาก็กลับไปกลืนเห็นไหมข้างหลังบ้านฮิโรชิมีแต่โอเวอร์นะพี่เห็นแค่ไฟกลางใช่ป่ะ
อืม
พี่ดูข้างหลังบ้านไอ้นี่ดิ เขาไม่เอาศพออกไว้พี่
ยังดู เฮ้ยแต่ไฟกลางแค่ไฟกลางฮิโรชิอย่างเยอะ
เห็นป่ะ ผู้หญิงอ่ะเห็นไหมหัวหมีตัวแปรเลย ทั้งยิงทั้งชุบ กระโดดเห็นป่ะ ทั้งยิงทั้งชุบอ่ะเล่นดีคนเนี้ย
เออ ไม่โดนเบิร์ด รอดแล้วน่ะ
ใช่ใช่เขาชื่ออะไรอ่ะเล่นยังโหดเลย เนี่ยอ่ะไอหัวเนี่ยอุ้มโอเวอร์ไว้ก็จริงแต่ไม่ยอมเอาไปทิ้งเห็นป่ะเขาเอาเพื่อนมาแล้วใครดูนะเขาไปเอาเพื่อน
อืม อืม
ดูข้างหลังเนี่ยเขารีได้ขนาดไหนอะ ดูข้างหลังบ้านเดี๋ยวเขารีกลับมาหมดเลย ไม่เอาศพออกข้างหลังนะเห็นไหมมันจะมีเพื่อนหาอีกโอเวอร์หาเพื่อนในพุ่มอ่ะเห็นป่ะชุบแล้ว
อืม
โอเวอร์ชุบอีก
อืม เออ
เขาไม่เอาศพออกไม่ไกลอ่ะ เออแม่งผู้หญิงเก่งนะผมบอกก่อน
ไปกลางกลางโอ้โหไฟนานวันนี้ไฟนานนี้ไฟนาน
กลืนแล้วมันแก้ภาพฮิโรชิผมเห็นกลืนเลย แต่ว่า reset
อันนี้เหมือนกลับมาสู่สีไหม
โอเวอร์ดูดิ สูสีครับสูสี
เออกลับมาสู่สีแล้วนะ
เนี่ยเพื่อนตาย3 4 5 คนเนี่ยอุ้มศพออกมาเลยแต่ไม่รู้จะเอาศพไปไว้ไหนอ่ะพี่เห็นไหมอุ้มแค่คามือ
อืมถูกต้อง ถูกต้อง โอ้ยฮิโรชิชุบเยอะว่ะ
ดูดิเขาเอาศพมันมาทิ้งอ่ะ อยู่ที่ reset เลยอ่ะแล้วต้องรีบไปตรงกลางนะอันนี้ไกลเกินไปแล้ว ปืน
อืม
ฮิโรชิอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเราเนี่ยพี่มืดเนี่ย
มันไม่คุ้มไง 2-1 อ่ะ
ต้องไว้ใจเพื่อนข้างล่างเลย อุ้มคาตีนไว้ด้วยเห็นไหม
อืม
เอาออกไม่ได้อุ้มคาตีน เฮ้ยพูดไปเล่นไปฮิโรชิตรงกลางทั้งนั้นเลย
ก็กูบอกแล้วพี่บอกแล้วอืม
รออะไรพี่
ต้องรีบกลับไปอุ้ม reset นั่นน่ะต้องหาเพื่อนรีบ reset
เนี่ยเขาเอาศพออกแล้วน่ะ ฮิโรชิน่ะอยู่ในพุ่มน่ะพุ่มบนน่ะรถเหลืองน่ะ
เฮ้ยทำไปเล่นไป
เออ มึงดูดิกูดูตัวไหนมีแต่น้ำเงินนี่
โอ้โหเหมือนจะได้กลิ่นเสียว่ะ
<laughs> รับมาเท่าไหร่พี่ตอนพี่
โอ้โห
3M ครับ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยมึงมาแพ้อะไรไฟนี่มาพี่มืด เสียเขาแทงมาเสียอะไรรักก็แทงมา คนที่รับแทงบอลนะ
พี่เพียวเหรอพี่
พี่เพียวพี่
ใช่ใช่ครับเพียว ใช่ใช่ โอ้แม่งปล้น AD เลยอ่ะ
นะ อืม ดูข้างหลังดิข้างหลังดิข้างหลังดิเฮ้ยไม่ชุบเพื่อนก่อนนะอุ้ยตายนะ
ไว้นานจัดอะ
ดูหลังดูหลังบ้านดิ ชุบได้ละ
เฮ้ยดูมาเชดูมาเชสับ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ตรงไหน
ตีนขาวตีนขาวเนี่ยใกล้ๆเราเนี่ย ฝั่งขวานิดนึง
มาเชสับไม่ได้หรอกผู้หญิง โดนไม่หนามันไม่ร้อยไม่ใช่หรอตรงนั้นอะร้อยป่ะพี่
น่าจะไม่โดนนะ
เออพี่ว่าก็น่าจะไม่โดน ไม่ตายด้วย
ตรงทางขวาดิ
ฮิโรชิมันเยอะจังวะ
ไม่เอาไม้ปิดวะเออเปลี่ยนเป็นไม้ดิผู้หญิงอะ
ขวางหน้าที่มี 3 คนอะที่โดนลุมอยู่อะ
โดนนั่นอะ อ๋อมีดหน้าหลัง
อีโม
อุ้ย
ชุบได้ชุบได้
อุ้ยข้างหลังโอเวอร์อุ้ยยื้ออย่างนานอุ้ยฮิโรชิ ดูทางซ้ายดิพี่
ไฟแตกกระจายเลยอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ มีหัวหมีตายอยู่ข้างล่างเนี่ย โอเวอร์
แต่ทางซ้ายนี่เป็นฮิโรชิว่ะ
ใช่ใช่ใช่ เขาต้องเอาศพออกแล้วเนี่ยเขาซ่อมรถแล้วสองศพ
อืม
ต้องวิ่งไปเอาหัวหมีต้องรีบไปเอาเพื่อน วิ่งไปเอาเพื่อนเห็นบ้างข้างหน้าน่ะเขาซ่อมรถอยู่ เอาแล้วชุบ เอาไปหมุนทำไมอ่ะ ไม่เอาเพื่อนวะโอ้โดนอีโมตายโอ้ โหมีคนบั๊กว่ะพี่เห็นป่ะโอเวอร์เข้ามา
อืม
มีคนบั๊กโอ้โหโดนฮิโรชิว่ะ
โดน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  โดน เนี่ย
ฮัลโหลครับ มีรถใครไม่ได้ล็อกไหมครับ
ไม่ใช่รถใครไม่รู้มันให้มันไปเคลียร์เอา QQ9 อะไรเนี่ย QQ SMD ใช้อยู่คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
โง่มึงเอามันไปดิมึงเอามันมาด้วย
ผมไม่รู้รถหลุดหรืออะไรก็ได้
มึงเอามันมาด้วย
รอผมด้วยพี่มู
<laughs> ขอได้ติดไม้ติดมือกับ
ชิบหาย ชิบหาย
โอ้ยเฮีย
สวยไอ้นั่นสวย
ไม่ได้ซวยธรรมดานะโกไม่ได้ซวยธรรมดานะ
รถประมูลหลุดช่างมัน
โคตรสวย
ตอนครับคลิป6 3.5
อะไรนะ
คลิป3.5พี่เห็นไหม
แพงไป โอ้ยไอ้ฟ้ามันโหดนะ